สวัสดีจ้าทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายสมัยสิมาห่อพุทราหิมะขาวค่ะพุทราหิมะขาวถ้าห่อแล้วรักษาดีๆก็ได้กินค่ะลูกใหญ่ มีรสชาติกรอบหวานอร่อยค่ะ แต่ตอนนี้ปลูกในเข่งค่ะ หลังจากปลูกในเข่งมาไว้ประมาณสองปีค่ะ เขาก็เริ่มออกดอกออกลูกเนาะค่ะก็เลย บ่ใส่สารเคมีฉีดค่ะบ่ใช้ยาฆ่าแมลงคือสิห่อไว้ค่ะ ลูกใดบ่สมบูรณ์ก็สิเอาออกค่ะ สิห่อไว้แต่ลูกใดที่เพิ่นออกสมบูรณ์แน่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ตัดแต่งกิ่งของต้นพุทราหิมะขาวด้วยค่ะ เพราะว่ามีทั้งใบใต้มีทั้งยอดใต้ค่ะหน่วยขีดลายๆก็ได้เอาออกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็เสียวัชพืชที่อยู่ในเข่งออกนำค่ะวัชพืชหลายอีหลีค่ะ นี่ก็ผักไทรค่ะมาขึ้นพี่น้องจ๋านี่จ้ะ เน่าเลยนี่ บ่ทันเลยเจ้าเอ้ย ทันเลยเน่าหมด ไม่สมบูรณ์เน่าหมด